สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปามาหาหมู่กินอีกแล้วค่ะ มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกันเนาะค่ะ ฟังเพลง อีกเพลงหนึ่ง เพลงนี้ม่วนค่ะ คนที่ร้องเพลงอะไรนะ จีหอย <laughs> บ่รู้ได้ยินนำปาบ่ได้ค่ะ นู่นนะคะ ขนมเทียน ข้าวต้ม มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน พี่เสดิร์ด เพิ่นเดินสายร้องเพลงในยุโรปบ่อยอยู่ค่ะ โอ้ย แต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้โควิดค่ะ นักร้องไทย คอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีแล้ว เบลเยียม ฮอลแลนด์ ยุโรป หลายประเทศค่ะ ถ้าเพิ่นไปเนี่ยเพิ่นจะเดินสายแบบหลายประเทศ รอบหนึ่งบ่อนไปเป็นเดือนวะค่ะ ค่อยกลับบ้านเมืองไทย ข้าวต้มไส้เผือก ซื้อมารอบก่อนค่ะ ใส่ช่องแข็งไว้ กินของหวานก่อนของคาว เพราะว่าถ้ากินของคาวแล้วมันจะอิ่มนะคะ มันจะอิ่มก่อนกินของหวาน เพลงมา ซึ้งค่ะ ดูช่องผู้ติดตามก่อนนะ ใครอัปเดตบ้าง เดี๋ยวได้กลับไปกินแบบข้าวต้ม ข้าวต้มเฮ็ดเองแล้วค่ะ <laughs> ปุน ไทยฟรุต <laughs> ภาพล่าสุดทำไมน้องปุนทำมือแบบนี้ ครับ
Det er godt å bare
โฆษณา โฆษณา เอาเสียงลงมา เอาเสียงลงก่อน โฆษณา บรรเลงเพลง มาค่ะเรากินมากินนำกันไปได้ข้าวเหนียวกับ ป่นเอ้าป่นอีกแล้ว เมนูสำหรับคนอายุ30ขึ้น ของหวานหวานติดลิ้นเลยอ่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน เพลงญี่ปุ่นบ่เดี๋ยวเอาเพลงไทยบรรเลงเพลงไทย น้องปุณขอบคุณมากที่แบบว่ามาย้อนหลังให้พี่ปาแบบหลายๆเดือนผ่านไปก็มาย้อน เพลงพรหมลิขิตเดี๋ยว <laughs> พรหมลิขิต จำไม่ได้แล้วว่าเพลงใคร มาค่ะหาแนวกินมากินนำกันอันนี้ ซุปขนุนอ่อนค่ะ เพลงนี้เอง ห้องทองก่อนไปข้างนอกนะคะ อันนี้หัวหอย หอยเชอรี่นะคะ อันนี้ผัก ที่มันออก ที่มันเกิดตอนเดือน ยังไงเดือนสงกรานต์ เมษานะคะ ผ่านมาจะครบปีแล้ว มันอยู่ในตู้ค่ะตู้แข็ง รสชาติเนี่ยคงสภาพ ความกรอบก็ยังมี อันนี้ป่นแซลมอนค่ะ แม่นมันนะกินข้าวฟังเพลงเนี่ยเดี๋ยวฟังเพลงเบาๆเบาๆ ไม่ทำ playlist ไว้ ลาวม่านแก้ว เอาเพลงจันทร์เดี๋ยวฟังเพลงจันทร์ โฆษณา ย้อนมากินป่นอีกแล้ว กินตามวัยนะคะ 30 กว่านี่กินโลด <laughs> ผักหลายๆ ปลากินผักไม่ค่อยเก่ง ถ้าเปิดช่องเพื่อนมันไม่ติดลิขสิทธิ์ไหม กินแบบเงียบๆดีกว่าไหม หยดลง ใส่โซฟา น้ำปนหน่อยในโซฟาเป็นไงล่ะคะบัดเนี้ย ว่าเป็นหยังค่ะไม่แน่ว เป็นขวดมาฉีด ข้างๆมันจะดูดกลิ่นดูดความสกปรกนะคะ ออกจากโซฟาจากพรม สาวใต้สายกินอัปเดต จินพาแซบอัปเดต พี่จิน สาวเลยกินแซบอัปเดต ห้องทองก่อนไปข้างนอกค่ะ ไปข้างนอก กินอะไรก็เหมือนจะแบบ บ่คักเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้ ข้างนอกก็ยิ่งไม่น่าไปด้วย น้องทราย พงสุพังอัปเดต ต้องสายหู อินดู ช่องผู้ติดตามนะ จีจี้ชาแนล ที่ไล่มาเนี่ย เพิ่นอัปเดตนะคะ แต่เฮาไปเบิ่งกันบ่ครบเนาะบ่ตามตั้งหลายช่องเนาะ กินซอยลูกกันค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง ได้ 4-5 ลูก เขาเอามาใส่หน้าขนมปังนะคะกับแฮมนะคะ สไลด์ แม่ก็เอามากินกับป่น นาโชเล่ อัปเดต รวมสาระอัปเดต ไปข้างนอกช่วงนี้ก็ ไม่ปลอดภัย <laughs> ถ้าเลือกได้ อยู่บ้านดีกว่านะคะ ช่วงนึงปาก็เริ่มแบบ เกือบจะได้เปิดหน้าเปิดตาแล้วเวลาออกไปข้างนอก ไปมา ได้กลับมาใส่หน้ากากคือเก่า แต่ช่วงนี้ดีหน่อย ไม่ค่อยได้ไปข้างนอก เอ้า ไปหาถ้วยน้ำมันปะเด้อปะเนี่ย เอาไปวางไว้ไหน ถ้วยน้ำมันว่าจะเอามาใส่มือนะคะ แป๊บนึงนะคะ เส้นผมบังภูเขา <laughs> บังอยู่นิดเดียวก็บ่เห็นค่ะ ติดมือ สาเหตุของข้าวติดมือ อาจจะอยู่ที่การ ชนิดข้าวบ่คะ หรือว่าการที่เฮาแบบว่า เฮาคนข้าว ใส่ข้าวบ่ดี แต่ว่าก็พยายามทำดีทุกครั้งนะ <laughs> ทำดีแล้วมันไม่ดี เราก็จะทำยังไงได้ พอดีค่ะ กลับมาจากไปเที่ยวไทย ช่วงเดือนเมษาเนี่ย มีความหวังคือได้เก็บผัก <laughs> เก็บผักนำข้างทาง นำทาง นำป่านะคะ ผักธรรมชาติ ฝนปนหิมะค่ะ กำลังตกเลยนะ อาหารปลาคือหลายแท้มื้อนี้ สงสัยกินบ่บกหลายดอกมื้อนี้ เยอะ ขนาดเฮ็ดหน่อยๆ กินบ่หมดค่ะ มื้อนี้หลายเด้อเนี่ย มันเป็นซุปนั่นเนาะ ซื้อขนุนกระปุกหนึ่งอะ ได้หลายค่ะ เฮ็ดสองสามรอบ อาจจะเป็นสี่รอบสำหรับปลา ถ้าตั้งใจกินแบบบ่เน้นข้าวนะคะ กินแบบเป็นสลัด ก็จะกินได้หลายอยู่ แต่ถ้ากินข้าวนำเนี่ย <laughs> ตัดพลัง พริกอันนี้หวานค่ะ พืชผักให้กินหลายโพดค่ะ อยู่ต่างประเทศเนี่ย คือบ้านเฮานั่นแหละ แต่เขาอิมพอร์ต เขานำเข้ามาจากทางอื่นนะคะ แต่ว่า อยู่ทางนอร์เวย์เนี่ยค่ะ เวลาปาไปย่างห้างเนี่ย เขาก็จะมีแบบว่าเหมือนโฆษณา เหมือนแบบเป็นโปรเจกต์เขานะคะ ที่แบบว่าปลูกผักในตู้ แล้วก็เลี้ยงด้วยแสงด้วยไฟนะคะ ก็สิมีแบบการให้อาหาร แล้วก็ให้แสงให้หยังที่แบบเฮ็ดอยู่ในบ้านเลยเด้อค่ะ ในบ้านในตึกอิหยังจั่งซี้ มันคล้ายๆพืชแบบว่า ผักสลัดที่แบบว่าบ่แม่นรุ่นแบบใหญ่ แต่ว่าเป็นผักที่แบบว่า ผักต้นน้อยๆนะคะ ถ้าทางนี้เขาก็จะเอิ้นว่าเอิร์บนะคะ เอิ้นว่า พืชผักในสวนครัวแบบต้นเล็กๆ เอามาประดับ เอามาเป็นสลัดใบน้อยๆนะคะ ก็จะบ่แม่นพวกคะน้า บ่แม่นพวกบรอกโคลี แต่เป็นผักแบบที่เกิดง่ายๆ อายุแบบสั้นๆนะคะ เขาปลูกแบบว่าฤดูหนาวนี่แหละ แต่ว่าปลูกในตู้ ปลูกในไฟนะคะ แสงจากไฟ เพราะว่า <laughs> ครึ้มมาก เดือนหนึ่งนะคะ มีแดดอยู่ประมาณสามสี่เทื่อ คนเนี่ยต้องกินวิตามินดีที่ให้แบบ เนื้อหนังกระดูกแข็งแรงนะคะ ช่วงที่ผ่านมา ปาออกข้างนอกดูนะคะ ตอนที่ไปเฮ็ดงานเนี่ย อยู่ข้างนอก อากาศมันหนาว ช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ เจ็บกระดูกเลย มื้อนั้นใส่รองเท้าไป มีอยู่ 2-3 มื้อค่ะ ใส่รองเท้าไปว่าบ่ถืกกับสภาพอากาศ คิดว่ามันจะเอาอยู่นะคะ แต่ไปมารองเท้าคู่นั้นเอาไม่อยู่ เอาความหนาวไม่อยู่ -10 -11 องศา เจ็บเลย เจ็บกระดูก เจ็บเข้ากระดูก พอมาพักอยู่บ้านหลายมื้อเด้อค่ะ ก็ยังมีความรู้สึกเจ็บอยู่ แต่ขณะนี้ค่ะ ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแหน่จักหน่อย ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ความเจ็บ อาหารเหลืออื้อเลยค่ะ คือผักกระจ้อนเลยค่ะ ผักกาดกระจ้อน ผักกาดจ้อ กวางตุ้งนะคะ มีหลายชื่อ เพราะว่าผักอันนี้มันจะหอมค่ะ เกิดตามธรรมชาติ พอแต่มื้อต่อมา ปาใส่รองเท้าคู่ใหม่ แบบว่าความเย็นนะคะ บ่ทะลุเลย รองเท้าคู่นั้น จำเป็นมากนะคะ หัวต้องให้อุ่น คอนี่ก็ถ้ามีเสื้อที่แบบ มันจะมีเสื้อที่แบบว่ากันหนาวนะคะ มันจะมีหมวก มันเฮ็ดให้เราอุ่นได้ แต่ว่าใส่ผ้าพันคอก็ได้ ถ้ามันบ่อุ่นนะคะเนาะ ถุงมือถุงเท้าจำเป็นแฮง เป็นห่วง เป็นห่วงค่ะเด็กน้อย แต่ว่าเขาเกิดอยู่นี่เนาะ แล้วส่งเขาไปโรงเรียน บางทีเขาไม่ได้รู้จักดูแลตัวเอง เป็นห่วงค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยอยู่ทางนี้เขาก็ใหญ่ตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วค่ะ แต่เราเป็นแม่ ก็จะบอก ทุกมื้อนี่ก็บอกคือเก่าค่ะ บอกเพราะว่าย้านเขาลืม เตือนเขาย้านเขาลืมเอานั่นเอานี่ไป ขนมเทียน เอาแบบสาคูเฮ็ดก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ อันนี้ยังบ่รู้รสคือเก่าแล้วว่าเป็นน้ำตาลหรือหยัง อาจจะเป็นน้ำตาลอย่างสักอย่าง แพ็กเกจซื้อมาแล้วก็เปิดแล้วก็เอาทิ้งแล้ว แต่อันนี้เป็นไส้เค็มนะคะ ปาซื้อใบตองมาว่าจะเฮ็ดข้าวต้มหมู ยังบ่ซื้อหมูจนฮอดมื้อนี้ค่ะ นึกว่ามีหมูอยู่บ้านแหม ขาหมูนะ ว่าจะเอาขาหมูมาต้ม ต้มก่อนแล้วค่อยจะเอาไปปรุง ต้มจักหน่อยนะคะ เอาไปปรุงแล้วก็ไปนึ่ง พร้อมกับข้าวต้มหมูนะคะ เฮ็ดใส่กันแบบข้าวต้มญวนนะคะ เพิ่นเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ ข้าวต้มญวน แต่ว่าถ้าไปตลาดเนี่ย เดี๋ยวก็ได้กลับไปกินละ ใบตองซื้อมาจากในฟรีซไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าการทำข้าวต้มเนี่ย โอ้ ถ้ามัดบ่แน่นเนี่ย ต้มไปน้ำเข้าเสียถิ่ม แล้วการต้มเนี่ยเกือบชั่วโมงเนี่ยค่ะ ถ้าพอเราต้มไปแล้วเราไม่รู้ว่าน้ำเข้าหรือไม่เข้า ตอนที่เราจะเปิดออกมาคือ 30 นาที 40 นาทีไปเปิดออกมา ถ้าน้ำเข้าไป สิ่งที่เราทำมาปรุงมา ต้องฝีมือค่ะ ต้องไปเรียน ต้องไปสัมผัสกับคนที่เฮ็ด แต่ว่าถ้าปาจะมาเฮ็ด เฮ็ดเอา ให้สวยสายลุยอัปเดต <laughs> ถ้าจะมาเฮ็ดเอาก็เฮ็ดแบบ ลองเบิ่ง ทำแน่นเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ แต่ว่าลางเทื่อมันก็ต้องมีเทคนิคเนาะ แล้วก็การเชี่ยวชาญในการเฮ็ดเนาะ ทำชนิดนี้ให้รอดก่อนก็ดี ขอบคุณที่เป็นหมู่กินนะคะ เว้ากับกล้องนี่ละป่ะ กินกับกล้อง พูดกับกล้อง คิดถึงการเฮ็ดคลิป ASMR นะคะ ผู้ใดติดตามมานานๆนะคะ ปาเคยเฮ็ดคลิป ASMR ที่เน้นเสียงกินนะคะ อันนั้นก็เฮ็ดเพลินอยู่ค่ะ ลาแล้วแต่ไม่จบ สวัสดีลายังดีค่ะ พูดถึงการเฮ็ด ASMR เนาะ ปาเป็นคนที่แบบติดตามคนหลายนะคะ ก็จะมีคนที่ปาติดตามที่แบบเพิ่นเฮ็ดอาหารแล้วเพิ่นมากิน แล้วก็เน้นการกินนะคะ มีคนหนึ่งที่ปาไปกดติดตามหว่างบ่นานค่ะ เพราะว่ามันขึ้นมาแบบโชว์ที่หน้าจอของปาเนาะ เป็นคนประเทศไหนไม่แน่ใจนะคะ แต่อาหารเป็นประเภทที่แบบว่าเครื่องปรุงหลายๆนั่นแหละค่ะ เป็นสีแดงๆ สีเหลืองๆ อย่างนั้นแหละ แล้วทีนี้ปากะเบิ่งมันก็เพลินเด้ แบบเพิ่นกินหมดน่ะ อาหารแบบเยอะมากนะคะเนาะ ซึ่งปาเป็นคนมักเบิ่งซื่อ เอนจอยกับการดู แต่ว่าจะกินแบบนั้นก็กินไม่ได้ อร่อยขนาดไหนก็กินไม่ได้นะคะ กินเท่าที่ท้องเฮากินได้นะคะ แต่ละคนก็สิ ลางคนก็สิกระเพาะน้อยเนาะค่ะเนาะ ลางคนท้องน้อย ลางคนกระเพาะ คือมันอยู่ที่เรากินเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินหลายกระเพาะมันก็สิ ถ้าบ้านปาก็เอิ้นกระเพาะยะเนาะ <laughs> อุ๊บ ของปาก็นี่ยังสิรุ่นยะบ่หลายค่ะ นั่นแหละค่ะ ดูไปก็เพลิน ก็บางทีก็ไม่ต้องลุ้นนะว่าเขาจะกินหมดไหม แต่ส่วนมากก็จะกินหมด หลายคนก็จะกินหมด อย่างช่องพี่ต้อมนะคะเนาะ ไอ้ต้อมคนเหนือเนาะ ก็กินก็ดูเพลิน แล้วก็แบบว่า แล้วก็เห็นเขากินแล้วก็ไม่ได้อึ้งไม่ได้ทึ่งอะไร เพราะว่าเราชินแล้วกับการที่เห็นคนกินแล้วกินหมดนะคะเนาะ ถ้าคนที่กินบ่เคยหมดจั่งปานี่ ก็กินบ่หมดคือเก่า ส่วนหน่อยที่จะแบบว่า เออ วันนี้ตั้งใจทำกินให้หมดสิ ก็กินหมดได้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้องโฟกัสที่การกินเนาะค่ะเนาะ อย่างเดียวเลย ถ้าเว้าแล้วลมเข้าท้องแล้วก็อิ่มลมค่ะ นั่นแหละค่ะ ลาอีกรอบ คันคอแล้วค่ะ กินของหวานแล้วคันคอไหมคะ บายค่ะ ขอบคุณการติดตามใหม่ๆนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ รอบที่ 3 แล้วไปกัน บายค่ะ